ตอนนี้นะครับมาดู นะครับว่ามันมีงูนะครับบน รถเก๋งนะครับชกชออ่าง สองหกเก้าหนึ่งนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร นะครับ ตอนนี้ก็ มีทางเจ้าที่ นะครับเข้ามานะครับช่วยกันไปจับงูนะดูงูกันนะครับโอ้โหงูเหลือมตัวใหญ่เลย ตัวเริ่มเลย อันนี้เจ้าที่จากที่ไหนครับเนี่ย งานป้องกันจากที่ไหนครับ
เทศบาลพระครับ
อ๋อนี่ทางเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนินพระนะครับ
น้ำมันกันครับ
เทศบาลงานป้องกันนะครับของเทศบาลตำบลเนินพระ ก็ได้ลงมาพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่
ยกเด็กเด็กประเด็นออกเลยนะ
เป็นอู่นะครับเป็นอู่ติดตั้งพวกติดตั้งก๊าซนะครับ
อีกทีนึง
อ๋อ
เด็กทีละทีเลย ไปได้ดึงเลยดึงเลยพับเลยดึงดึงมา ดึงมาดึงมา
ตัวก็เริ่มเลยครับเห็นไหมครับตัวตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับงูนี่กำลังจับเลย นะครับ อืม
นี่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 ป่ะนี่ป่ะ มีหัวยัง มีหัวมีหัว
งับ
ดีดีดีติดมาติดมาติดมา
นี่นี่ชุลมุนเลยครับ นี่เจ้าที่จะจับคล้องนี่นำเชือกเข้ามาคล้องคองูครับ ตอนนี้เจ้าที่จับได้แล้วนะครับจับได้แล้วโอ้โหนะครับ นะครับ งูตัวขนาดนี้แหละ
ตอบตอบหน่อยครับ
นะครับ ความยาวก็ประมาณสักสองเมตรกว่าๆน่าจะได้นะครับ เจ้าที่งานป้องกันนะครับของทางเทศบาลตำบลเนินพระนะครับก็มาช่วยนะครับ การจับงูในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการจับงูได้สำเร็จนะครับ เรามาดูกันนะครับว่างูที่อยู่ในรถนะครับนอนขดอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ รถก็ป้ายทะเบียนชกชออ่างนะครับสองหกเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร นะครับ อันนี้ใครใครเป็นคนเห็นครับงู ครับ อ่าใครใครเปิดเห็นงูมาเล่าให้ฟังหน่อย มามาเร็วเร็ว ครับครับ อ่า ครับมามา ครับเจองูเป็นไงบ้างครับมาชี้ให้ดูหน่อยชี้ให้ดูหน่อย ทำไงถึงเจองู เออเจอตรงนี้ แบบไหนครับเปิดรถรถตรงนี้จอดกี่คันกี่วันละ
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
รถเพิ่งมาเพิ่งมาจอดแล้วก็แล้วก็เปิดที่จะทำใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอู่อะไรฮะเดี๋ยว
ศูนย์ติดตั้งแก๊ส เอส พี อาร์ ระยอง
อ๋อแล้วน้องตอนที่เจองูครั้งแรกเป็นไง
ก็ตกใจครับ
ตกใจตกใจแล้วก็นี่ทีนี้เราก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับใช่ไหม เอ่อนานไหมกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมา
ไม่นาน
ไม่นานใช่ไหมเออ นะครับ ประมาณประมาณสิบนาทีนะครับอันนี้รถรถมาจากไหนนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายขับ
อันนี้อยู่จากนี้ฮะอยู่ที่คอนโดอันนี้ฮะคอนโด
เอ อ คอนโดที่ไหน
สิรินธรฮะมาไม่ไกลเพิ่งมามาสักห้าหกกิโลเอง
ครับแล้วเจ้าของรถยังอยู่ไหม
เจ้าของรถอยู่ไหมเจ้าของรถ
เจ้าของรถ
เจ้าของรถนี่ฮะเจ้าของรถนี่ฮะนี่ฮะเจ้าของรถ
ครับโอ้โหคุยตอนนี้เราคุยกับเจ้าของรถนะครับเป็นยังไงบ้างพี่ที่ตอนที่พี่ขับมาเนี่ยมันอยู่ในรถแล้วหรือว่ามันมาอยู่ที่นี่
เอ่อก็มารู้อีกทีก็ตอนที่เขาตามให้มาดูนี่แหละครับ
ครับ
ตอนตอนที่เอามาจอดก็ไม่รู้ตัว
เออแล้วมันมีอาการอะไรไหมตอนที่เรานำรถเข้ามา
ไม่มีครับ
พี่พี่ชื่ออะไรครับพี่พี่
พลาวุฒิครับ
พี่ธนาวุฒินะครับอยู่ในระยองเลยหรือว่าอยู่กรุงเทพ
ระยอง
เป็นคนระยองเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแต่ตอนขับนำรถเข้ามาก็ไม่มีความรู้สึกอะไร
ไม่มีอะไรผิดปกติครับใช่ใช่ก็ตอนนี้น่าจะลอตเตอรี่น่าจะเครื่องเกลี้ยงแผงแล้วมั้ง
พี่คิดว่าพี่จะเสี่ยงเสี่ยงโชคด้วยไหม เลขรถสวยด้วย
อ่า ถ้ามีก็จะเอามาเลยฮะมาเลยเอามาเลย
เออ
แต่ว่าน้องเหมือนน้องมีไข่หน่อยนึงด้วยใช่ไหม
เออเหมือนมีไข่ด้วยใช่ไหมครับอืมนี่มีไข่ด้วยนะครับ
ไข่ว่าไข่งู
เออน่าจะเป็นไข่งูนะเออ
ไข่งูนะมีไข่ก็คือไข่แตกไข่เนี่ยหรือว่าเขามากกไข่เขาเนี่ยฮะ
ครับ